พี่เขาขออ่ะ
อ่าอ่า <laughs> เห็นไหมลานี่ทำได้แล้ว
กลัว
เก่งมาก มามีช่วย
แต่ป้าโน
ฮะ
แต่ป้าโน
อ่าวันนี้ let's go ตอนนี้ที่นี่มีตัวอะไรให้เราดูบ้างคะ
อันนี้เราอยู่ที่โช
มีอะไรให้ดูบ้างนะ
อยู่ที่โกชา
เดี๋ยวที่โชว์ช้างใช่ไหม แล้วก็เขามีเขามีช้างให้เราดูด้วยใช่ไหม ใช่ แล้วเขาก็มี มีมีแพะด้วยไหมตอนนี้เห็นแพะไหม
นี่นี่อุ้มคนด้วย
มีช้างอุ้มคนด้วยใช่ไหม โอ้โห ช้าง
มาดู
ช้างแข็งแรง แก้วน้ำที่นี่สวยไหม นี่คือนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรที่
เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าแก้วน้ำเหรอ เอ๊ะ หรือว่าเขาเรียกว่าไม้ไผ่นะ
ไม่ใช่
อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้ไผ่เนาะ ตอนนี้หมามีอยู่นี่ ไปไปหาหมามีก่อน
อันนี้มาดูตรงนี้มีตัวอะไรด้วย แบบคล้ายๆเป็ดเลยอ่ะ แต่ตัวใหญ่กว่าเป็ด อ่า อันนี้คือห่านเนาะใช่ไหม ดูสิ คาเฟ่มันจะแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ก็ที่นี่ก็คาเฟ่ก็จะมีร้านกาแฟเนาะ
เออสั่งจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปนั่งทานข้างบน
อ่า
หาที่ขึ้นไปนั่งทาน
ที่นี่เขาเป็นเชิงอนุรักษ์เนาะ ไม่ได้เป็นเป็น commercial จัดๆ ก็เน้นบริจาค
ใช่ค่าเข้าฟรีเน้นบริจาคค่าอาหาร
เน้นแบบดูแลตัวเองเยอะนิดนึง แต่ก็ได้ได้ธรรมชาติเยอะหน่อย
ใช่ นี่เรียกว่าบริจาคค่าอาหารสัตว์ค่ะ เออขึ้นไปหาที่นั่งกัน แล้วนี้รอรอรอให้พี่เขาลงมาก่อนลูกอย่าขวาง ขวาง
อ๋อ
อ่ะไปขึ้นมาลูก
อ๋อ บันไดโค้งมันจะเหยียบได้แค่ครึ่งเดียวเนาะ
อ่าเราต้อง
อีกครึ่งหนึ่งมันจะไม่ มันจะเหยียบยาก
เอามือ
คราวนี้เราขึ้นมาตรง ที่นั่งของ
โอนแล้ว
ชั้นบนเนาะ
มีแต่น้ำเลย
นั่งมองช้าง นี่เขาจะมีเอาช้างมายืน เนาะ
แล้วก็รังนกอันนั้นเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ต้องไปขึ้นช้างถ่าย
กา
เอาไปดู
เนี่ยคนก็จะมาจองที่กินข้าว กินกาแฟ
ต้องต่อคิวตรงไหนอะคะ อ๋อ ต่อคิวข้างล่าง ค่ะ อ๋อ คนถ่ายอยู่ข้างบน คนนอนอยู่ข้างล่าง
โอเคลานิลุยป๊าป๊าถ่ายให้
ได้ เดี๋ยวลานี้กับมามีจะลงไปข้างล่างนะ ตอนนี้เราอยู่ที่มองช้างคาเฟ่ มาเลย ไป นี่เริ่มจากทำบุญ
จ้าอันนั้นค่าอาหารและยา
ค่ะ
อันนี้เราป้อนสัตว์กันจ้า
ยา แล้วก็ตรงนี้เนาะซื้อมาอ่ะ
จ้า
อันนี้ซื้อมาแล้ว
หนูก็ไปหนูก็เลี้ยวซ้ายหนูก็เจอเลย
นะคะร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปเป็นอาหาร เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวก็มีใช่ไหมคะ
จ้าแล้วก็คาเฟ่เลยไปอีกประมาณสามสิบกว่าเมตรเนาะ
อ๋อโอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกัน
อันนี้มีจุดฝากสัมภาระด้วยนะครับ
มอง อ๋อดีจัง นี่ มองช้างคาเฟ่นะคะ
อ๋อ
โอ้โห มีเต็มเลย มีลานแสดงช้าง เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแสดงตอนบ่ายโมงพอดีเลย ไป ไปกัน ได้ไหม เอามา เอามามา ไปแล้วนี่ มา แล้วนี่มาเร็วมาเร็วมา มา มาให้อาหารช้างกัน อ่ะแล้วนี่มาเร็วมา มาให้อาหารพี่ช้างกันไหมคะ เราก็ มันต้องให้ยังไงอ่ะ
ยื่นให้เลย
หรอ อ่ะแล้วนี่มานี่มา
ไปไหม อันนี้ไปไหม อันนี้ขอ อันนี้อันนี้ขอ จับได้อยากจับไหม อยากจับไหม
นี
จับ่เบาๆได้เข้าใจดีพี่ช้างใจดี
อ่า อ่าแล้วนี่ถ่ายรูป
ได้ครับ หันหน้า
อ่านี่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  อ่าแล้วนี่จับได้ค่ะ
อันนี้จับนิดนึงก็ได้ค่ะลูกจับได้จับได้พี่ช้างใจดี
ได้ไหมนี่ จับช้างได้อาจับไหมคะ หนังเขาหนาๆนะอ๋ออ่ะอ่ะแล้วนี้อยากให้ อยากให้อาหาร อ่ามา ร้านนี้วางอ๋อเขายังมีอยู่เลยเขายังมีอยู่ เดี๋ยวเราเขากินอันนั้นเสร็จก่อนนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเขากินอันนี้ โอ้ เออเน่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 
อ๋อเขาต้องกัด
เขากัดเออเขากินกล้วย
ขั้วมันออก
อืมเห็นไหมเห็นไหมดูสิเขากินเข้าไปแล้ว
อ่าแล้วนี้พี่เขาขออ่ะ
อะไรนี่วางวางตรงนี้เราวางตรงนี้เรา
อ่ะพี่เขาขออ่ะ
อ่าอ่า อ่า อ๋อ อ่ะไปมะเดี๋ยวค่อยไปให้พี่ตัวอื่นบ๊ายบายแล้วนี่บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เขาก่อน บ๊ายบาย <laughs> นี่ไงอ่ะแล้วนี่เอาอันนี้มาให้ก่อนมาแล้วเดี๋ยวจะได้
แพะไม่กินกล้วยมั้ง
หรอ
กินหญ้าเขาบอกว่าวัวกิน กล้วยป้าแกบอก
ตรงโน้นใช่ไหมเอองั้นเอาไปให้ตรงโน้นค่ะ
อยากป้อน
เพราะเดี๋ยวได้เอาตะกร้าคืน
ให้ ให้แพะอยากป้อนนม
อ๋ออยากป้อนนมแพะหนูอ๋อนี่ไงแพะกินกล้วยด้วยอ่ะ
อยากป้อน
เราจะเห็นพี่เขาป้อนป้อนป้อนกล้วยแพะอยู่
อ๋อ โอ้กิน แต่เหมือนต้องปอกให้เขาใช่ไหม
ไม่ต้องปอกก็ได้มั้ง
หรอต้องเป็นอย่างนี้
เขาก็หน้าเขาคายเปลือกเองเป็นอืม
เดี๋ยวดูนะ <laughs>
ตอนนี้อยากลองไหมคะ
เอาไหมคะ
อยากป้อนนมให้แพะ
อ๋ออยากป้อนนม
ต้องไปทานข้าวก่อนค่ะถ้าอยากป้อนนมแพะ อ่ะเดี๋ยวให้หม่ามีให้เสร็จก่อน ไปกินข้าวหม่ามีไปไปดูใกล้ๆไหม
ตอนนี้ไหมเอาไหมคะ อ่ะแล้วนี่ถือถือให้เขาอ่ะถือแล้วเอานั้นให้เขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
<laughs>
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
อ่ะยื่นไปยื่นแขนยาวๆเลย ยาวๆยื่นยาวๆไม่งั้นเขาจะเข้ามาหาหนูใกล้นะ
อ่ะแล้วนี่ยื่นเลยอ่ะมามีช่วยมามีช่วย
หนูกลัวใช่ไหม
มามีช่วยนะคะ
หนูยื่นไกลๆเอายื่นแขนตรงๆยื่นแขนตรงๆยื่นแขนตรงๆ
อ่ะมามีช่วย มามีช่วย อ่าเห็นไหมลานี่ทำได้แล้วเก่งมาก
หนูยื่นตรงๆแบบนี้
ลานี่เก่งอีกทีหนึ่งไหมคะ มามีช่วย
ป้อนนม
อ่ะ
อยากป้อนนม
เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนเลย
อ่าอยากป้อนนม อ่ะอ่ะ อ้าว ทำไมเอาไปแล้ว
ตอนนี้มันแก่พรรษา เป็นเซียนกล้วย
อ๋อ
อ่านี่คือวิวบรรยากาศของร้าน papabeach นะครับ ใครที่ เช็คบิลแล้วก็เอาใบเสร็จ ผ่านประตูเข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ นี่นี่นี่คือจุดขาย
อ๋อ
เนาะทำให้คนเช็คอินเนาะ
ใช่มีน้ำหอยและนางรังนก
อ่าโอเค ตรงนี้เป็นสีธีมสีชมพูเนาะผู้หญิงชอบ คือการเซตสมัยต้องเซตให้แบบ ให้ให้ชัวร์ว่าถ่ายออกมารูปต้องสวยเนาะ
อ๋ออ๋อจะมาถ่ายตรงนี้โอ้ นี่ไงลานี่ลานี่ไม่ไปถ่ายตรงนี้เหรอ
ตอนนี้จะขึ้นไปข้างบนก่อน
อ๋อลานี่จะขึ้นไปข้างบนก่อนอ่ะไปขึ้นไปข้างบนก่อน อ่ะมาเดี๋ยวมานี่ให้
อ๋อ โอ้โห
ถ่ายตรงนี้ก่อนไหม นี่มุมนี้เลย อ๋อ ต้องถอดรองเท้าเหรอคะเอามามา เอาถอดรองเท้า
อ่าวันนี้ let's go.
อ๋อ อ่ะเดี๋ยว